ต้องบอกว่าสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับบรรดานักเสี่ยงโชคไม่มากก็น้อยนะครับ ที่หวยสัญจรในงวดวันที่ สอง พฤษภาคม หกแปด นี้จะมาจับผลการออกรางวัลที่กรุงเทพ ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในรอบ เก้า ปีหลังสุด แน่นอนว่าทางช่อง อาร์ โอ ชุดเลขหวยไทยไม่พลาดที่จะนำเสนอสูตรเลขพิชิตหวยสัญจรให้กับพี่ป้าน้าอาท่านใดที่ยังชื่นชอบ แนวทางสูตรหวยคำนวณ สูตรหวยทำมือหรือเลขธูปเสี่ยงทาย ชุดเลขลี้ลับ ต้องจดจำชื่อช่องนี้ไว้เลยนะครับ อย่างหวยงวดนี้ผมลงแบ่งปันให้ได้รับชมกันในวันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายน โดยที่ผมทำชุดมาให้สองชุด มีทั้งชุดเลขสามตัวบนและชุดเลขสองตัวบนสองตัวล่าง มีมาให้เลือกกันแบบจุใจ อย่างหวยชุดที่หนึ่งเลขยืนผมคัดได้เลขศูนย์ครับ เลือกมาจากผลลัพธ์ของสูตรหวยและอีกส่วนหนึ่งมาจากรูปแบบการเว้นระยะที่ไปตรงไทม์ไลน์ในช่วงเวลาที่เลขศูนย์เว้นระยะสี่งวดพอดีในแต่ละปี ตัวอย่างเช่น ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมปีหกห้าเลขศูนย์มาทั้งข้างบนข้างล่างก่อนจะเว้นไปสี่งวด แล้วมาออกชุดเลขแปดศูนย์ของงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ปีหกหก ถัดมาคาบเกี่ยวในปีหกหกเช่นกันคือในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองตัวบนออกชุดเลขเก้าศูนย์ก่อนจะเว้นไปสี่งวดแล้วมาออกเลขศูนย์เก้าของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ด และปิดท้ายตารางสถิติด้วยในงวดวันที่สิบหกตุลาคมปีหกเจ็ด สองตัวล่างออกเลขเบิ้ลศูนย์ศูนย์ก่อนจะเว้นไปสี่งวด แล้วมาออกเลขศูนย์เก้าดังนั้นเมื่อนำมาเปรียบเทียบในช่วงเวลาปัจจุบันของงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองตัวล่างออกชุดเลขห้าศูนย์หลังจากนั้นเลขศูนย์ยังไม่มาเลย จุดที่น่าสังเกตอีกอย่างก็คือ ในช่วงเวลาที่หวยสัญจรมา มักจะมีเลขคี่ติดแถวมาเสมอ อาทิเช่น หวยสัญจร จังหวัดชัยนาทในงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ปี หกเจ็ด สองตัวบนออกชุดเลข เก้าสาม และเลข เก้า ก็มาต่อเนื่องจากงวดก่อนในชุดเลข เก้าศูนย์ ถัดมาหวยสัญจรจังหวัดเชียงใหม่ ในงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี หกเจ็ด สองตัวล่างออกชุดเลข หกหนึ่ง และเลข หนึ่ง ก็มาต่อเนื่องจากงวดก่อนในชุดเลข สองหนึ่ง และหวยสัญจรในงวดล่าสุด เป็นการออกรางวัลที่จังหวัดพังงา คือในงวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม ปี หกแปด สองตัวล่างออกชุดเลข ห้าสี่ และเลข ห้า ก็มาต่อเนื่องจากงวดก่อนในชุดเลข ห้าศูนย์ ดังนั้นถ้าใครชอบเลขศูนย์ในชุด สาม ตัวบน ผมแนะนำชุดเลข เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าศูนย์ ในส่วนชุด สอง ตัวบน สอง ตัวล่างต้องเลือกเล่นบางตัว อย่างชุดเลข ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ถัดมาเป็นหวยชุดที่สอง เลขยืนผมคัดได้เลข แปด ครับ จากสูตรหวยดั้งเดิมสูตรเลขนี้ ผมยอมรับว่ามาเป็นบางงวด แต่ที่สำคัญเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับการมาต่อเนื่อง สาม งวดติดของเลข แปด ในปี หกเจ็ด จะเห็นรายละเอียดที่ตัวเลขประกบชุดต่างก็เป็นเลขคี่ อย่างเช่น เจ็ด แปด แปด หนึ่ง เก้า แปด แล้วลองมาดูจังหวะการเดินของเลข แปด ในงวดปัจจุบันจะเห็นว่าตัวเลขที่มาประกบชุดต่างก็เป็นเลขคี่เหมือนกัน แถมมาสองงวดติดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นชุดเลข แปด เจ็ด แปด ห้า ดังนั้นยังมีโอกาสได้ลุ้นสามงวดติด ถ้าใครชอบเลข แปด ในชุด สาม ตัวบน ผมแนะนำชุดเลข ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า แแปด ในส่วนชุดสองตัวบนสองตัวล่างต้องเลือกเล่นบางตัว อย่างชุดเลข หนึ่งแปด สามแปด เก้าแปด หนึ่งแปด สามแปด เก้าแปด ทั้งนี้ถ้าพี่ป้าน้าอาท่านใดเลือกชุดเลขได้แล้ว อย่าลืมกลับเลขเล่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ